อ่า โอเค มาฮะ กับการทำหน้าที่เดิมต่อไป ระเบิดตัวเอง
Troopers, our scans are showing heavy concentration of arachnid hives underground.
<laughs> ไม่มีอะไรมากขนาดนี้ ไป ไปฮะ มา
Advance through the bug tunnels and deploy nukes on the hive.
ผมต้องได้แต้ม สัก หมื่นห้าให้ได้ฮะ ถ้าไม่ได้นี่คือผมไม่ยอมฮะ มาดูซิว่าวันนี้ผมจะไปถึงหมื่นห้าได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปจะถึงหมื่นหนึ่งได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยแย่จริง โอ้ไม่กูจะมาข้างหน้าแล้ว โอเค มาแนวเดิมตรงนั้นแหละ อือ โอเค น่าจะเคลียร์ตัวในระดับหนึ่ง หนึ่งเออ โอเค Warrior มาต่อ เยี่ยม Warrior ambush มาฮะ ลูกซองต่อ อือ ลวงเข้าไปไม่ต้องสนใจ อุ๊ย โทษเพื่อน <laughs> เดินตัดหน้าปืน ผมเองก็ลั่นเข้าไปหลังคนเต็มๆเลยเดินหนึ่งนัดเมื่อกี้ โอเค ไป ลุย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  โอเค ไปต่อ อ่า แวะแป๊บนึง แวะเพื่อ โอ้โห แค่จะแวะยังเหนื่อยใจเลย <laughs> แวะยังเหนื่อยใจเลย แย่จริง อืม อะไรกันฮะเนี่ย โอ้ มีแถมมาอีกชุดหนึ่ง โอเค เยี่ยมไปเลยฮะ ผมแค่จะวิ่งไปเอาวันนี้เฉย อุ้ย โอ้โห เพื่อนล่วงอีกไป ตายละ โอเค โอเค เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม หลังอีก อืม แป๊บนึง เคลียร์หลังก่อน เคลียร์หลังก่อน โอเค อ่ะ ตื่นเพื่อนตื่น ไม่ได้ฮะ เรายังไม่อยากให้คุณไปตอนนี้ขนาดนี้ คุณยังนอนไม่ได้ มาเลย โอเค ดูสิ หนึ่งกล่อง อ้าว เพื่อนหยิบไปแล้วเหรอ What หยิบไปแต่เมื่อไหร่ แย่จริง ผมไม่เห็น ไม่ทันสังเกต โอเค งั้นก็ไปกันต่อดีกว่า ขนาดนี้ เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าเอาดีกว่า เผื่อจะมีกล่องหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ถือนี่ไว้เลย รับรองได้ว่ามาอีกชุดแน่นอน เตรียมพร้อมสำหรับกดระเบิด โอ้ มาจริงด้วย ขนาดนี้กดระเบิดรอเลย วางตรงนี้หนึ่งจุด จุด แล้วก็ตีดตีดตีดหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้อีกทีหนึ่งตีดตีดตีดสองที ทีวัตเตอร์โอข้างหน้ามีชุดหนึ่ง โยนไปก่อนเลยข้างหน้าลูกหนึ่ง เอื้อ โดนหลังตัวเอง เองคือเอา นิวเคลียร์ด้านหลังนี่โดนอะไรบ้างไหมเนี่ย สงสัยไม่โดนอะไรเลย แย่จริง งั้นเอางี้ ขออนุญาตทำความเคารพ <laughs> เอาหน้าปกคลิปไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่มีอะไรฮะ หน้าปกคลิปสลับบาชั่นเพื่อ for Federation ของเรา เราถือนิวเคลียร์ไว้ในมือด้วย เดี๋ยวเราบอกว่า for Federation <laughs> เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เจอคนไทยเลยฮะ
On the bounce, troopers, those hivelords will not nuke themselves.
คือพวกคุณเจอผมพวก คุณก็ทักผมหน่อยก็ดีนะจริงเพราะผมเองก็เหงาเงาเหมือนกันจริงนั่งเล่นคุยกับตัวเองเนี่ยบางที ไป เราจะต้องเอาให้ได้ อ้า กระเด็นอีกแล้ว อ้า เดี๋ยวผมวางก่อนสักหนึ่งลูกก็ยังดี วางได้ไหมวางไม่ได้ ไม่เป็นไร ระเบิดตัวเองซะเลย แม่แย่จริง พวกนี้มาให้ผมวางไว้แต่หนึ่งลูก ขนาดนี้เอาใหม่ มา attempt ที่สอง <laughs> เหมือนเพื่อนเขายิงยันตรงนี้แหละ แต่เดี๋ยวผมก็จะพยายามความพยายามของผมในการวิ่งเข้าไป อ๋อ เหมือนเพื่อนจะพยายามยิงทำลายรังเนาะ ทำลายด้วย grenade launcher เชื่อแต่เอาตามจริงคือผมอยากระเบิดมากกว่า อยากระเบิดรัง ระเบิดให้มันสิ้นซากไป กดระเบิดหนึ่งโอ้ย ให้ผมได้วางหน่อยเถอะ ทำไมมันมีแบบคนรักผมเหลือเกินเนี่ย มี โอ้โห อะไรคะเนี่ย มันมีประชากร warrior มารักผมเหลือเกิน ผมเองก็ลำบากใจในการจะวิ่งเข้าไป ใจ เพราะว่า ทุกคนก็เหมือนจะคุมหลังผมกันไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันคุมกันไม่ไหว มันเยอะ นี่ขนาดเขาลดจำนวนลงแล้ววะเนี่ย ลดจำนวนจากคราวก่อนๆอ้อใจเย็น อันนี้วางระเบิด วางหนึ่ง ขอวางก่อน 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 ระเบิดซะเลยอื้อ นั่นแหละ ไม่เป็นไร ได้ผลเหมือนกัน
One, core destroyed. More cores are detected in your area.
อย่างน้อยก็ระเบิดรังด้วยตัวของเราเอง ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบระเบิดด้วยนิว นิวเคลียร์ทั่วไป นิวเคลียร์แบบคามิคาเซ่ คามาคาซี่ <laughs> คามาคาซี่ก็เอาเสียงประมาณเดียวกันแหละ เอาเถอะ ไปฮะ ไปไปไป หลังต่อไป ขอนี้ขออ้อมแล้วกัน เปลี่ยนวิธี ตอนแรกไปตรงๆสามครั้ง ไม่ได้เรื่องเลยสักครั้ง ขนาดนี้อ้อมไป น่าจะได้มากกว่า โอ้ เยอะแยะเลย เยี่ยมฮะ อย่างนี้แหละ ที่ผมชอบ วางเลยหนึ่งจุดตรงนี้ นี่ฮะ ใกล้ๆมันก่อนหนึ่งที แล้วก็เอาซักด้านหลังนี้แล้วกันเนาะ อีกมุมหนึ่ง โอเค ตรงนี้ เออ โอเค รับรอง เต็มแบบทั่ว proximity แน่นอน โอเค แล้วก็ยิงด้านหน้าไปเลยกัน เอาระเบิดไปด้วยตรงนู้นนะ เห็นอยู่ เยอะแยะ อ่ะ ไหนๆก็แล้ว ทำลายไปเลยแล้วกัน โอเค วางแล้วหนึ่ง โอเค แล้วก็รัวเข้าไป ให้ได้ เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ฮะ แต่ตามจริงก็ไม่ค่อยอยากรีบมากหรอก แต่ก็ไม่เป็นไร เราเก็บให้เราได้ เอา เอามาได้ก็พอ
Brimstone one, latest A R C scans reveal decreased activity in that sector.
โอ เค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Great work.
จริงๆแล้วผมอยากได้ทีมงานมากกว่าเนี่ย
Rearm, resupply, and wait for further orders.
อยาก ได้มีแบบมีทีม งานแบบ แค่ยิงช่วยผมอย่างเดียวก็พอ ผม ผมขอ ขอจากการไขทั้งหมดดูซิว่า ผมจะได้แบบ
Troopers, new orders.
เอ็กพี สูง ถึงหมื่นห้าได้
There's another grouping of hives in your vicinity.
จริงไหม เออ ถ้า ใครก็ได้หาทีมงานให้ผมให้สักทีมผมจะดีใจมากเลยจริง
Get in there and blast them to pieces.
<laughs> ผมอยากทำ challenge พวกนี้ให้มันจบๆสักทีเนี่ย ผมค้าง challenge มาหลายอันแล้วเนี่ย <laughs> ยี่สิบนาที น้อยกว่า ยี่สิบนาที เอ อาร์ ซี ยังทำไม่ได้เลย ของผมต่ำสุดนี่คือ ยี่สิบเอ็ด นาทีอะ เอะ โหมด เอ อาร์ ซี โหมด อาร์ค อะผม คือผมเจอปัญหาหลายอย่างมากในโหมด อาร์ค คือหนึ่ง คือบางทีเครื่องแรกอะเครื่องแก๊สมันอยู่ไกลเหลือเกินไง และประเด็นคือผมต้องเปิดเครื่อง อาร์ค ให้ได้ตอนช่วงตั้งแต่ เก้า นาทีแรก ก็คือถ้าผมเปิด เปิดได้ตอน เก้า นาทีแรกคือผมทัน สิบเก้า นาทีแน่นอน นอนเพราะผมต้องเผื่อเวลาให้กับอะไรนะ กว่า อาร์ค เตรียมพร้อม สอง นาที แล้วก็ประมาณ ห้า นาที รอเครื่อง อาร์ค เดินเสร็จ และอีก สาม นาที รอพวกคุณกว่าจะขึ้นยานกันหมด เพราะส่วนใหญ่หลายคนก็แคมป์มาอยู่หน้า หน้ายานนะไม่ขึ้นยานสักที เสียเวลาพอกัน ก็นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยแบบทำ challenge ไม่จบสักที challenge ผมไม่จบไม่สิ้น ผมได้เพิ่ม challenge ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ <laughs> ขนาดนี้ ถ้าอย่างน้อยผมก็ขอให้มันจบ challenge หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม เอ้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ให้ได้ก่อน ก่อนสลับก่อนที่ ศูนย์จุดหก จะมา ถ้า ศูนย์จุดหก มาแล้วผมคงน้ำตาไหล อาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้แล้ว <laughs> ผมรับรองได้อย่างหนึ่งคือน่าจะโดน nerf พอ อี เอ็กซ์ พี ในนี้ได้เยอะเกิน ไข่แบบบางคนนี่หมื่นสองหมื่นสาม โอ้โห เห็นส่งภาพกันมา ผมนี่พูดอะไรไม่ออก มันเยอะเหลือเกิน เอาตัน อ๋ออ๋อ เอามีด้วยเหรอ โอเค ไม่เห็น แย่จริง มันอยู่ริมขอบตา นึกว่ามันไม่มี โอเค ไปข้างหน้ากันต่อ ขนาดนี้เราจะต้องทำใจให้สงบ และเตรียมตัวในการวิ่งไปวาง ระเบิดปรมาณูของเรา อุ๊ย แหม่ ได้ยินเสียง โอเค ไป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  อ่า เพื่อนรอข้างหน้าแล้ว เพื่อนเตรียมตัวดันแล้ว อ่า โอ้ยเดี๋ยวจะวิ่งไกลนี่ว่ะ ลืมไป โอเค แล้วก็ช่วยเพื่อนเคลียร์ไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ มันเลยฮะ มันเลย อาจารย์จริงผมอยากคิดนะว่า จบไฮภายในเวลาก่อน สิบ นาที ผมก็คิดว่าเป็นไปได้ ภายในเวลา สิบ นาที ผมคิดว่าเป็นไปได้อยู่ เพราะว่าเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนคือมันมี speed stim ไง มันจะไวมาก เมื่อก่อนผมยังไม่เคยลงให้ดูใช่ไหม หรือว่าผมลงไปหมดแล้วหรือยัง ผมจำไม่ได้ละ ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ เนี่ย เรื่องของปัญหา speed stim ที่มันล้น ล้นเหลือกับชีวิตผมมาก โอ้ย จะตายแล้ว เหลือแต่นิดเดียว โดนตีสกิดอีกทีนึงก็จะร่วงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ โอ้โห อย่ามาเยอะ เพื่อนนายสกิดหลังผม ผมก็จะตายเหมือนกัน อ้า แย่จริง อ่า โอเค ขอบคุณฮะ แล้วก็ดี เป็นการรีเลือด เพื่อนก็ใช้ skill โอเค ดูซิ อ่า อุ๊ย ก็เห็น mark อยู่ หันไปข้างหลังปุ๊บเพื่อนเคลียร์แล้ว ไวจริงๆ โอ้ เจ็บ มันเจ็บ that hurt เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือทน ไป อ่าฮะ อือหือ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันเริ่มเยอะ อ้อ โอ้โห ไม่ไหว โดนอยู่ดี เพื่อนมาช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรระเบิดตัวเอง <laughs> นี่แหละฮะ ขั้นตอนของเราไม่มีอะไรมาก ช่วยกวาดศัตรูให้เพื่อนด้วยระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ผมวิ่งอันยาวไกลก็ตาม ดูสิเนี่ย โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ยังไม่ไกลมาก ดียังวิ่งไปถึงตรงโน้นนะ ถึงตรงโน้นนี่คือน้ำตาไหลอ่ะ คือแบบ ไปตายยังไม่ทันได้สร้างจุดเกิด จุดเกิดพวกคุณแค่ไปจี้นิดเดียวก็พอฮะ ยังไม่ต้องสร้างจุดเต็มก็ได้ แค่คุณได้จี้แบบเหมือนให้ธงขึ้นอ่ะ แค่ขึ้นธงได้แค่นั้นก็คุณก็ได้จุดเกิดแล้ว อืม คล้ายๆกับตอนเล่นโหมด เอ เอ เอส นั่นแหละ ที่มีมัน drop bunker supply drop มา แล้วมันก็มีธง อันนั้นน่าจะเป็นธง respawn นั่นแหละ อืมแต่ในสมัยนี้เหรอ Rally Beacon เด้อ Rally Beacon เพื่อ life Rally Beacon for life เออ มันเป็นเรื่องที่อินดี้ตะการตา มา ผมขอดูหน่อยสิ ใครก็ได้ช่วยหา dream team ให้ผมสักทีมหนึ่ง ทีมมันไหนก็ได้ครับผมที่จะมาช่วยผมเก็บแต้ม ให้ได้มากที่สุดก็คือทำลายไข่ให้แทบทั้งหมดเลยหมดทั้งรังอ่ะ พวกคุณแค่ยิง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 แมลงตัวอื่นก็พอผมขอขอไข่ทั้งหมดดูว่าดูซิว่ามันจะได้มากสุดเท่าไหร่ คือผมผมไม่มีทีมอ่ะผมก็เลยแบบทำงานยากเหลือเกินในการที่จะทำ challenge อ่ะ ผมเจออุปสรรคมากมายมากพวกคุณอุปสรรคตั้งแต่หนึ่งเพื่อนรีบระเบิดทิ้งสอง สองบางจังหวะคุมไม่อยู่ อยู่บ้างโอ้เยอะแยะไปหมด
Troopers, you have
บางทีผม ก็เลยแบบต้องทำใจและปล่อยวางเนี่ย
and get out of there.
โอเคไป เราต้องวางให้ได้ฮะต้องวางให้ได้ เห็นเดินเข้าไปใกล้สุดจึกจึกจึกติดติดตรงนี้หนึ่ง กดอ้าเดี๋ยว ตรงนี้สองโอเค ก็ยังดีระเบิดตัวเองอือ ไม่เป็นไรเผลอระเบิดรังทิ้งไปด้วย
But we have to
อยู่ใกล้รังไปหน่อย
one ASAP.
อ่าฮะ เหมือนผมรีบระเบิดตัวเองไปนิดนึงเมื่อกี้ลืม ไม่เป็นไร โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ศัตรูหนึ่งเคลียร์ศัตรูหนึ่งโอ้ชูด เดี๋ยวเพื่อนนายทำอะไรกันขนาดนี้โยนไปก่อนหนึ่งลูก บางทีผมเองก็นี่นะผมเองก็หวั่นเกรงอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าตัวเองเผลอหวั่นเกรงเยอะไปหน่อยผมกลัวว่าเพื่อนจะโอ้ อย่างอุตส่าห์สะกิดหลังแย่จริง จริงพวกนายตัวนั้นไปแหละยังไม่ต้องมาพวกตายจะมาทำไมเล่าโอ้ ไม่ไหวเอาตัวเองไปอีกแล้ว สุดท้ายแล้วก็นี่อยู่ดีอุ้ยเด้ง โอเคเอาใหม่ ไปไปไป ไปฮะมาเราจะวางระเบิดให้ได้ให้สำเร็จ เสร็จสิ้นด้วยดีเพื่อนจะวิ่งไปวางแล้วใช่ไหมให้ผมเดา อ่ะแครปงั้นผมต้องรีบวางแล้ว ผมต้องรีบวางเลยก่อนที่เพื่อนจะวางเสร็จ ตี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 หนึ่ง ตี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 สองโอเค ไปก็แถวนี้เนาะ ระเบิดตรงนี้ก่อนลูกหนึ่ง หนึ่งเอออุ้ยโอ้โหเพื่อน เพื่อนเพื่อนโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนตรงนี้อีกแล้วโอ้เยอะเหลือเกินระเบิดตัวเองอือ แย่จริงน่าจะไปยืนด้านหลังเฮ้ยไม่น่าเลย เฮ้ยเอ้าปะโทเอ้าเพื่อนตายหมด <laughs> แย่จริงเอ้าแย่จริงโอ้ผมรีบไปหน่อยโธ่ไม่น่าเลยไม่นะไม่ โอ้สี่พัน ไม่เป็นไรฮะ เอาไหม สวยจริงๆเลยแย่จริง
The Deep Space Vanguard has deployed in full force on Valaka to attack the Arachnid threat and retake the planet for the Federation.
โอเค หาแมทเอ็นยาว ไกล โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเอา ของตรงนั้นก่อน
The only good bug is a dead bug.
อ่า หวังว่ามันจะ drop rocket ให้ผม ผมจะได้วิ่งกระโดดไปยิงไปได้อย่างอย่าง กับแลมโบ้
Brimstone one, we are going deep underground to lay waste to these recently discovered hives.
ไม่ใช่ละ อ่ะเดี๋ยว ผมมาเล่นคนเดียวหรืออ๋อโอ เค
Ready up your nukes and show them we mean business.
โอเคเพิ่งมีคนมาจอยดีฮะดีดี <laughs> เพราะถ้าผมเล่นคนเดียวนี่คืองานเข้าเนี่ยผมจะไประเบิดตัวเองก็ไม่ได้ ไประเบิดตัวเองนี่คือชีวิตผมก็คือ defeat เลย <laughs> โอ้ยมา ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้โอเคไปดูก่อน จำได้ว่ามันอยู่แถวนี้อ่านี่ไงที่เดิม เป๊ะเป๊ะ ปุ๊บปุ๊ อ่า
On the bounce, troopers, those hive cores will not nuke themselves.
อ่ามีใครเอาไหมไม่แล้วกันอ่ะผมขอขอแล้วกัน ไม่ต้องเลยเพื่อนผมหยิบเรียบร้อยแล้ว <laughs> เพื่อนเขาจะวิ่งมาเอาของเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าเขาหรือว่าเขาเขาตามผมมาเฉย <laughs> ถ้าเขาตามผมมาเฉยนี่คือแสดงว่าเขายังไม่รู้ทาง หรือไม่ก็เข้าใจทางผิดกันกันหมดเหมือนกันอืมก็เข้าใจได้แหละ โอเครอบนี้ผมเอา เอ็ม จี แอล เอามาด้วย เอ็ม จี แอล ใช่ไหมถ้าผมเรียกชื่ออย่างนี้ถูกเนาะจะเป็นชื่อในโลกจริงประมาณนี้ปะโอ้ เพื่อนไปซะแล้วขนาดนี้ ต้องรีบไปช่วยเออเออ มันเลยน้อง warrior ตัวน้อยขนาดนี้ยิงรัวเข้าไป เพื่อวิ่งไปหาให้ถึงเพื่อนโอ้มีพวกนี้มาอีกขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ขนาดนี้ไม่ได้ครับอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ตื่นเพื่อนเออนั่นแหละได้อยู่ขนาดนี้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว เพื่อนมาช่วยผมด้วยด่วนขนาดนี้ผมอุตส่าห์ช่วยคุณแล้วโอ้ยิงโดนหน้าเพื่อน <laughs> เอาเพื่อนตาย <laughs> โอ้แย่แล้วอ้าระเบิดตัวเองเออ <laughs> เอาปะโถผมรีบไปนิดนึง แย่จริงไม่เป็นไร ไม่นะเมื่อกี้ผมรีบไป บางทีผมเองก็บางจังหวะผมเห็นว่าโอ้มันน่าจะ overrun ผมก็เลยกดไปก่อน แล้วพอกลับมาดูทีนึงเอ้าไม่คุมกันไหวนี่หว่าไม่น่าเลยฮะ เสีย grenade launcher ไปฟรีๆเลยแย่จริง ไม่เป็นไร ไปลุยกันต่อครับผมถึงจะไม่มี เอ็ม จี แอล แต่เราก็จะมี เอ็ม จี Nuke <laughs> มี เอ็ม จี เอ็น เอ็ม จี Nuke เขาเรียกว่า Massive เอ่อ Massive Grenade Nuke เออ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ Massive Jumbo เอ้ยไม่ใช่นั่น J นี่หว่า Massive Massive Mass เออช่างมาเถอะ Massive Giga Nuke เออ <laughs> ได้ละได้ละ Massive Giga Nuke ครับผม เอ็ม จี เอ็น มันเป็นการแบบ suicide แบบขั้นสุดยอดของผม โอ้ มาละ มา ดูสิ ขนาดนี้ โอ้โห แป๊บนึงเคลียร์ตัวเองแป๊บ โยนส่งพื้น ตูมเว้ย นั่นแหละ ระเบิด cluster ผมชอบตรงที่ว่ามันเคลียร์ มันเคลียร์ได้ดี แต่บางที ถ้าโยนแบบผิดๆหน่อย มันก็จะโยน โยนโดนหน้าศัตรูแล้วมันเด้งไปคนละฝั่งกัน <laughs> บางทีมันก็เป็นข้อเสีย แต่อีกอย่างหนึ่งระเบิดนี้มันโยนได้ไม่ไกลเนาะ โอเค เอ่อ ข้างหน้า ไปเอาของก่อน เพื่อจะมี Rocket มันจะมี Rocket Launcher Rocket Launcher เราจะมีให้ผมใช้งานไปบ้าง โอ้ ขนาดนี้แป๊บนึงมาเลยฮะคุณท่าน อย่ามาเรื่องมากกับผมขนาดนี้น้อง Ant ไม่พร้อมเพียงสับพวกคุณ โอ้ มาเพียบเลย มาทั้ง gunner ทั้ง โอ้ my god ขนาดนี้ไม่ได้ละขนาดนี้ อ่า เพื่อนไม่น่ามาด้วยกับผมแน่เลย ขนาดนี้ผมวางก่อนเลยหนึ่งลูก ลูกเพื่อเคลียร์ตัวเอง อ่ะเดี๋ยว มีสองตัวเองนี่หว่าแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงยิงยิงก่อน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  เคลียร์ก่อน เคลียร์ไปก่อน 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 เก็บอ่ะ ไม่ทัน ไม่เป็นไร <laughs> น่าจะเก็บก่อน แต่ถ้าเก็บผมอาจจะตายได้ ผมเปิดไปก่อนแล้วกัน เปิดสอง เปิดสาม rocket <laughs> เปิดสี่ โอ้ rocket grenade launcher เออ มาครบเซต เออ thermo charge อ่ะโอเคก็ยังดี เพิ่มแรงระเบิดให้กับตัวเองเข้าไป มาฮะ มา ล็อก rocket launcher มาฮะ มา แบบนี้ต้องมาแบบ Metal Slug แล้วขนาดนี้ ไปฮะไป อ่า เพื่อนคุณท่านก็ไม่รอผมเลย คุณท่านรอน้อง Bastion ตัวน้อยๆตัวนี้หน่อย <laughs> ผมเป็น Bastion คนน้อยๆคนหนึ่ง เพื่อนเขารีบวิ่งไปเร็วมากเลยขนาดนี้ เดี๋ยวมันจะทำงานไวกันด้วยฮะ เพื่อนป่องเปื้อนป่องเปื้อนไหวกันไหม เห็นเลือดแต่ละคนแล้วผมรู้สึกว่ามันจะดูนี่ไปหน่อย หรือว่าเพื่อนเขาจะมาเก็บแต้มเหมือนกันหรือเปล่า ผมไม่ทราบ ไม่เป็นไรขนาดนี้ผมยิงไปก่อนแล้วกัน ยิงไปก่อน เอาให้ได้มากที่สุด อื้อ เพื่อน อื้อ อ่า โอเค น่าจะหมดเนาะ ถ้าหมดแล้วก็ขอวางตรงนี้แล้วกันหนึ่งลูก ตีตีตี <laughs> วางแทนเพื่อนแล้ว เพื่อน เพื่อนบอกเพื่อนจะวางบน บน บนรัง ผมวาง วางใกล้รังเอา เน้นอย่างนี้เรา เออ โอเค ไป ข้างหน้า ได้แล้วหนึ่งละ <laughs> เรียบร้อย
Stone one, core destroyed.
ฮะ จบภารกิจว่า
More cores are detected in your area.
โอ้ น้องเขาติดดินอยู่ โอเค น่าจะปลอดภัย อืม เสียง โอเค นึกว่ามันเดินเข้ามาใกล้ โอเค แอบระแวงนิดๆ เล็กน้อยถึงปานกลางถึงมาก โอเค ขนาดนี้ต้องหาจุดวางดีๆ วางข้างหน้าเลยแล้วกัน เผื่อมันจะครอบคลุมได้หมด ตรงนี้แหละ เออ ไป แล้วกระโดดยิงข้างหน้า อึ้งหนึ่งที แล้วก็ อุ้ย โอ้โห เยอะเลยนี่หว่า ขอโทษไม่เห็น แฝงละ ไม่เป็นไร ดูเข้าไป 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 อื้อ โอ้ย โอเคดี ระเบิดนุกไปโดน ก็ดีไปฮะ ผมจะได้แบบเคลียร์กลุ่มนี้ไปก่อน อื้อ โอ้ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆเคลียร์ไป อื้อ เอา เอา เอา
Great work, Brimstone one.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Bringing down the hive is a victory for the Federation.
เดี๋ยว เอานุก นุกผมได้ผล นะเนี่ย
Hold for new orders and remember to resupply.
What the อุ๊ย เอาเพื่อนไปตายข้างบน เอาเดี๋ยวแล้วผมจะไปช่วยไงเนี่ย เดี๋ยวมันมีทางปีนไหม น่า จะมีน่าจะมี
The mission's not over, troopers.
มีมีไหม
We've detected new hives further into the caves.
มีไหมมีมีเอ่อ
Kill them all!
ตรงนี้ ตรงนี้ปีน เออ โอเค แล้วขึ้นไป ขึ้นไป ไป ไปตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็น โธ่ เอาเพื่อนไปละ โอ้ เพื่อนเขาขึ้นไปทำอะไรอะข้างบนเหมือนมีของใช่ปะ ผมไม่แน่ใจพอดีผมเองเอาตามจริงคือผมผมไม่ค่อยได้เล่น Hunter แล้วโดดขึ้นข้างบนอะ <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยทราบว่าข้างบนมันมีของหรืออะไรอีกหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นในคู่มือคือมันจะมีแค่เท่าที่ผมเจออะ <laughs> อะไรที่ผมไม่เจอแล้วผมก็ขออภัยแล้วกันเนาะ อ๋อนี่ไงใช่จริงด้วย มันมีสัญลักษณ์อยู่ เนี่ยข้างหน้าผมมีสัญลักษณ์เครื่องหมายอาวุธอยู่ เพื่อนอยู่นู่น เนี่ยฮะอยู่ตรงกลาง กลางของตัวแมปเลย เออ ผมต้องอัปเดตคู่มือใหม่ละแย่จริง ไม่เป็นไร ขณะนี้เราจะทำเท่าที่เราทำได้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี เราจะเดินให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งไม่ใช่ละ อ่า ผิดผิด ร้องเพลงผิดไป โอเค ผมขอเดินมาทางนี้หน่อยสิ เผื่อจะมีของอะไรไปเจอข้างหน้ากับ บอริเออร์ มาเลยฮะ มาเลย ชิบแปงผมมาคนเดียว ผมมาคนเดียวงานเข้า งานคนเดียวงานเข้าแน่นอนอ้อ
Vital signs critical.
โอเค อ้อ น้องหยุดก่อน หยุดเลยนะ
Medical attention required.
อ้า เดี๋ยว อ้า ไม่ไหว ตาย แย่จริง ไม่น่าเลย ผมรีบไปหน่อยนึง รีบไปนิดนึง แล้วเพื่อนเขาทำอะไร เอ้า โอ้ เพื่อนจะไปเก็บกล่องอาวุธกัน โอ้โห แย่จริง ผมรีบไป รีบมากไป ไม่ทันแล้วเพื่อน ผมระเบิดตัวเองแล้ว แอะ ไม่ <laughs> เป็นไร ผมไม่ต้องกดระเบิดก็ได้ เป็นระเบิดให้ ถ้าเวลาหมด วิกินทิกเกอร์มันใช้ได้สองแบบ คือ automatic ก็คือรอเวลาหมดนั่นแหละ กับ manual manual คือตายปุ๊บคุณกดไปเลยก็ได้ โอ้ เนี่ย กล่องข้างหน้าสองกล่องเนี่ย ถ้าเขาพยายามจะขึ้นไปเอากันอะแป๊บหนึ่ง ผมขอลองหาทางดูหน่อยดิ ว่ามีวิธีไหม หรือว่าต้อง hunter เดียวเหรอถึงจะขึ้นได้ ไม่ชัวร์จริง ใคร ใครรู้วิธีปีนมาบอกผมหน่อยแล้วกัน <laughs> พอดีผมเองไม่ทราบว่าการปีนแนวเขาอย่างนี้ มันควรจะปีนกันยังไง พอดีเวลาผมมีไม่เยอะ ผมขออนุญาตใช้เวลาให้คุ้มค่าในการวิ่งเข้าไปเลยแล้วกัน ผมจะวิ่งกลับไปเอา Rocket Launcher อยู่ด้านหลังก็กระไรอยู่เนาะ ไม่เป็นไร วิ่งไป เผื่อจะไปเจอข้างหน้า โอ้โห ข้างหน้าเพียบเลย เห็นแดงมาแต่ไกล ไม่มี speed stim ด้วย มันก็จะลำบากกันอย่างนี้แหละ แต่ตามจริงถึงมี speed stim ช่วยไหม เอาตามจริงคือมันแทบ มันแทบไม่ค่อยช่วยแล้วจริง <laughs> เพราะ speed stim ของ ของ ศูนย์จุดห้าจุดสอง นี่คือมันช้ามากอะ ถึงแม้ว่าฉีดไปแล้วมันก็คือมันก็เหมือนกับเราวิ่งเป็น hunter ปกติอะ นี่คือเร็วสุดสำหรับของ Bastion นะ ของ Operator มันจะวิ่งไวกว่า วิ่งแค่พอๆกับ วิ่งไวกว่า Hunter วิ่งปกตินิดนึง นิดเดียว แต่ถ้า Hunter ฉีดนี่คือก็วิ่งไวกว่าปกติตัวเองวิ่งหน่อยระดับหนึ่งอะ เพราะมันแค่คูณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่าเอง มันลดจากเดิมมาเยอะฮะ จากเดิมคือมันคูณ หนึ่งจุดห้า เท่าไง เพื่อน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มไปหมด โดรนตัวน้อย ตัวน้อยก่อยใจ มาอีกแล้ว อุ๊ย โอเค เคลียร์ได้ ระเบิดไปหนึ่งลูก ตีดีดีตรูม โอเค เคลียร์ลิงเรียบร้อย ยังไม่หมดอยู่ดี แย่จริง โอ้ gunner ไม่ได้ฮะ ตอนนี้ต้องใกล้หน่อย มัน slug shot บางทีระยะของผมผมก็สับสนนะว่าสรุปแล้ว slug shot มันยิงได้ไกลจริงเหรอ ทำไมรู้สึกมันระยะการยิงมันแปลกๆ บางจังหวะ บางทีผมต้องรัวเข้าไปมหาศาลมากกว่าจะจัดการมันได้ โอเค สามลัง วิธีการเดิมฮะ ขนาดนี้ วิ่งเข้าไปให้ใกล้ที่สุด กด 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 ติด ตรงนี้หนึ่งที่ก่อน ก่อนแล้วก็ข้างหน้าโน้นอีกที่หนึ่งโอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บโว้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บครับ เจ็บ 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 เอาวางไม่ติดแป๊บนึง ไม่มีที่วาง ขอแม่มุมวางสวยๆที่นึง ตรงนี้ก็ยังดี โอเค เยี่ยม นี่โอ้ กระเด็น ชิบเป่งแล้ว กดวางตรงนี้ซะเลย เผื่อมันจะระเบิด ข้าพเจ้าจะระเบิดตัวเองได้ด้วย เอาเดี๋ยวเอามันไม่ตี เอามันใจดี เอาอ้าว <laughs> ระเบิดตัวเอง เออ เอามา เอามันไม่ระเบิด เอา โอเค แรงระเบิดไม่เพียงพอ เออ สงสัยมันต้องใช้ ต้องวางนูใกล้จริง
Great work, Brimstone one.
เออ โอเค
Core destroyed.
ถือว่าได้อยู่ พังมาแล้วหนึ่งหลัง
More cores are detected in your area.
อย่างรวดเร็ว แต่ก็ดีนะ ผมได้ resupply ด้วย resupply nuke <laughs> โอ้ ขนาดน้ำมันไทเกอร์ โอ้ ชูดเพื่อน พวกนายทัพจากสายกัน อ้า เดี๋ยว ขนาดนี้มันเต็มไปหมดเลย มันเต็มไปหมดเลย เอาไปห่างผมขนาดนี้ ผมจะ โอ้ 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 โอเค โอเค ผมขอไปใกล้ๆตรงนู้นก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งฆ่าผมไปตาย โอเค ขนาดนี้ เอาพลานุภาพแห่งนุกไปกิน ตรงนี้ ใกล้ๆทีหนึ่ง ตีด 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 เอา วางไม่ติดอีก เอาใหม่ แป๊บนึง เอาใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ แนวหลัง แนวหลังหน่อย เออ ท่านี้แหละ น่าจะกำลังดี หวังว่าจะโดน โอเค ตึก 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 ติด แล้วก็ข้างหน้าด้วยทีหนึ่ง
Emergency medical.
เออ เปิดเป็นการทำลายรังใหญ่ด้วยไปด้วยในตัวเลยแล้วกัน โอเค หลังเคลียร์ แล้วก็กวาดหน้าอีกทีหนึ่ง ตีด ตีด เร็ว ตูม เออ นั่นแหละ
Brimstone one, nice work destroying that core.
ชัดเจน
Now on the bounce to the next one.
โอเคต่อไปคือยิงด้วยมือไปก่อน ขนาดนี้ อ๋อ อุปกรณ์ไม่ค่อยมี โอ้ อ๋อ โอเค
Our scans are revealing reduced activity, Brimstone one.
เพื่อนระเบิดไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร ถือว่าก็ได้ถ้าได้เป็นไปได้ละได้เยอะสุดถ้าได้เป็นไปได้ละ
Your part. Resupply and prepare for extraction.
อ๋อ I need a team ทีมอะไรก็ได้ที่จะมาช่วยข้าพเจ้า สามารถเก็บแต้มได้ ผมต้องการทีมขนาดนี้ ผมจะทำ challenge อยากให้ทำ challenge ให้ผ่าน น้ำตาผมจะไหลอยู่แล้ว โอเค สงสัยผมคงต้องหาวิธีใหม่เนาะที่จะทำให้มันดีกว่านี้แป๊บหนึ่ง <laughs> ไหนๆเพื่อนก็ตายแล้ว ผมก็ขอสรุปเขาทีหนึ่ง <laughs> โอเค ไปแล้วเด้อ เพื่อนไปได้แล้ว มันอยู่ไม่ได้ โอ้ ชูดเหลืออยู่สามคน เราไปถึงจุดหมาย ขนาดนี้เพื่อนเร็ว เร็ว หลังนายเพียบเลย หลังนายเพียบเลยโอ้หลังเราแล้วขนาดนี้ นี่รีบหยิบลูกซองขึ้นมาเพื่อน เพื่อนหลังหลังเราด้วยโอ้ชูดเยอะ เก็บไปครับไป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  ไปแป๊บนึงผมขอสร้างนี่แป๊บนึงถือว่าเก็บอันนี้ไปด้วยในตัว โอเคเดี๋ยวพร้อมวางโน้ตก่อนเลยลูกหนึ่ง จึกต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 ีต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 ี วางก่อนเลยหลังที่หนึ่งอ้อเดี๋ยวมีสกิดหลัง หนึ่งเก็บวางที่หนึ่งอ่าวางไม่ติดเอาใหม่ วางไม่ที่หนึ่งตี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 ลาอะไรมาสกิดหลังผมนี่เนี่ยโอ้เดี๋ยวโอ้ warrior โอ้ไม่ได้ตัวนี้ตีผมกระเด็นอ้าอ้าไม่ไหวแล้ว เพื่อนได้ไปเลย ได้ไปเลยก็ได้เดี๋ยวจะกลับมาช่วยก็ได้แต่ผมบอกเลยว่าไม่ช่วยไม่คุ้มโอ้โหมาอีกแมวแล้วตายแล้ว <laughs> ตายแล้วดีแล้ว <laughs> ขนาดนี้ ถ้ามันจะโผล่มาเซตหนึ่งอย่างนี้ผมผมระเบิดระเบิดทิ้งเลย น่าจะเป็นการช่วยเพื่อนได้มากกว่า มันนายรีบไปเลยเพื่อน ไปอย่างรวดเร็ว อืมค่อยๆเคลียร์ไป โอ้เยอะเยอะเพื่อนเยอะ เยอะโอ้ติดกันกำแพงอย่างเพื่อน ไม่เพื่อนไปแล้ว แอะเพื่อนนายรีบกระโดดไป ยำยำเลยยำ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 ยิงยิงยุงยุงนี่ก็ได้เพื่อนโอ้ gunner สองตัวข้างหน้าโอ้โอ้ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> โอ้ยโอเค ไม่เป็นไรฮะแพ้แบบ ฉิวเฉียดจะเรียกว่าฉิวเฉียดก็กระไรอยู่โอเค มารอบนี้ได้เท่าไหร่ ไหนดูซิ ชืบ โอ้เจ็ดร้อยแปดพันเออเยี่ยมฮะถือว่าโอเคดีมาคราวหน้าต้องให้ถึงหมื่นนะไม่ได้ฮะโอเคไว้เจอกัน part ต่อไปฮะ ว้าย